และนี่คือชุดน้ำตัวใหม่พร้อมกับเคสตัวใหม่จาก LIAN LI นั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เรามีอีกยี่ห้อในตำนาน LIAN LI นั่นเองนะครับ LIAN LI เนี่ยมีประวัติยาวนาน ตั้งแต่สมัยผมเป็น user ก็คือประมาณสัก ยี่สิบ ปี up แน่นอนแหละ แล้วผมจะบอกว่าที่ผมอยู่ซ้ายมือขวามือผมเนี่ยนี่คือ LIAN LI ตัวล่าสุดครับ LIAN LI O หนึ่ง หนึ่ง Vision นั่นเองนะครับ ในซีรีส์นี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าในบรรดาเคสตู้ปลานะ LIAN LI เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่ทำ LIAN LI Dynamic O หนึ่ง หนึ่ง LIAN LI Dynamic O หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ แอล Mini ตัวอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือว่าทุกตัวที่เป็นตัวสไตล์ตู้ปลา LIAN LI เป็นเจ้าแรกที่ทำแล้วก็ยี่ห้ออื่นก็ตามตามตามกันมานะครับ แต่ว่าณเวลานี้ LIAN LI ได้ออกเคสตัวใหม่ขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สร้างความฮือฮาเขาจริงแล้วเขา collab กับ พี ซี เอ็ม อาร์ หรือว่า พี ซี Master Race Version นั่นเองนะครับ นี่คือ LIAN LI O หนึ่ง หนึ่ง Vision มี สอง สีนะ กระจกนั้นใสและมองเห็นทั้ง สาม ด้านโดยที่ไร้รอยต่อ เคสของเราที่เราเคยเห็นเห็นกันมา ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเสากลาง แต่ว่าครั้งนี้ LIAN LI ไม่ทำ LIAN LI ทำให้กระจกเคสทั้ง สาม ด้าน ไม่ว่าจะเป็นมุมบน มุมหน้า มุมข้างอย่างประกบขึ้นและต่อโดยไร้รอยต่อโดยที่ไม่มีเหล็ก ตัวเนี้ยค้ำนิดๆเองที่เหลือเนี่ยยึดกันหมดแบบเนียนๆคือเนียนตามาก ราคาเนี่ยจับต้องได้ผมว่าไม่แพงนะ สี black สี่พันเจ็ดร้อย สีขาว สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ มันจะเป็นยังไงครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเป็นแผงกระจกไร้เสาทั้ง สาม ด้านทำให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นตู้ปลาแบบจริงๆ ที่โชว์ว่ามันโปร่งใสได้อย่างสวยงาม การออกแบบแผงและขายึดพัดลมแบบ modular คือตัวพัดลมพวกขายึดพัดลมเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยเป็นลักษณะที่ยาวขึ้นมา หมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องล็อกไซส์พัดลม พัดลมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ พูดง่ายๆคือเป็น modular ปล่อยเป็นแท่งยาวขึ้นมา เพื่อให้คุณสามารถติดตั้งพัดลมได้อิสระ งานประกอบงานอะไรต่างๆนานาลบคงลบคม งาน ซี เอ็น ซี งานเจาะทุกอย่างนั้นเราคงไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องความเนียนของงานอยู่แล้วสำหรับ LIAN LI ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณต้องการเคสระดับ high-end เอาไปใส่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เอาไปใส่ ไอ เก้า อะไรเงี้ยโอ้โหรู้มือจัดเลยฮะรองรับหม้อน้ำขนาดสูงสุด สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ได้ สอง ตัวนะครับ ด้านล่าง หนึ่ง ตัว ด้านข้างที่ผมใส่โชว์อยู่อีก หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยรองรับเนี่ยหม้อน้ำสามตอนถึง สอง ตัว แล้วก็หม้อน้ำขนาด สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม อีก หนึ่ง ตัวก็คือสามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกัน ใส่พัดลมได้สูงสุดเนี่ยณเวลานี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือ แปด ตัว แต่สามารถใส่ สิบเอ็ด ตัวได้นะครับฐานสูง ส องจุดเจ็ด เซนหรือว่า ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับเพราะว่ามันจะออกแบบให้อากาศเนี่ยสามารถที่จะไหลเนี่ยเห็นไหมเราสอดปากกาเข้าไปได้กรณีถ้าเราใส่พัดลมไว้ข้างล่างเนี่ยพัดลมเนี่ยสามารถดูดอากาศจากข้างใต้ได้เลยเพิ่มความ flow นั่นเองเวลาให้อากาศมันเย็นเข้าเห็นไหมแล้วก็การออกแบบนะครับด้านการจัดสายด้านหลังเนี่ยก็ออกแบบให้สามารถจัดสายได้อย่างง่ายดายคือเราไม่รู้จะพูดยังไงกับเคสตัวนี้คืองาน ซี เอ็น ซี ที่เป็น Universal ที่คุณจะใส่พัดลมตรงไหนก็ได้ตรงนี้มีตะแกรงกันฝุ่นพร้อมนะครับแต่จุดเด่นที่สุดมันคือกระจกสามด้านนี่แหละที่ว่าเวลาเราใส่กระจกไปแล้วเนี่ยมันสามารถเห็นทุกมุมของเคสได้หมดเลยดังนั้นเนี่ยนี่คือ LIAN LI ตัว โอ สิบเอ็ด ตัว Vision นั่นเองนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยใน โอ สิบเอ็ด ตัวก่อนๆเนี่ยมันจะมีเสาคอยค้ำแต่ว่าตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีเสาและทุกอย่างนั้นโปร่งใสเหลือเกินครับใส่เมนบอร์ดได้ eATX เลยนะแต่ว่าไม่ใหญ่เกิน ยี่สิบแปด เซนติเมตรหม้อน้ำด้านหลังรองรับ สอง ต่อ สองร้อยสี่สิบ มมนะแล้วก็รองรับการ์ดจอวางแนวตั้งได้ด้วยนะครับเพราะว่า supply ซ่อนอยู่ด้านข้างอยู่แล้วเป็นทรงคิ้วอยู่แล้วใช่ไหมรองรับ storage storage เราสามารถที่จะหมุนออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็น Airflow สามารถที่จะใส่ เอส ดี SATA นะสามตัว Hard Disk Drive เนี่ยใส่ได้สองตัวนั่นเอง Expansion Slot เป็นเจ็ดสล็อตครับคือใส่เป็นบอร์ดใหญ่ได้เลยแล้วก็รองรับ จี พี ยู ที่ความยาวแบบ Unlimited อ่ะสี่สิบห้า เซนอ่ะ sink ลมเนี่ยสูงได้ถึง สิบหก เซนนะครับสวิตช์ด้านหน้านะครับมี power มีปุ่ม reset ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มี Type C ให้ด้วยแล้วก็ Audio Jack ให้ด้วยนั่นเองนะครับมีให้เลือก Black and White ดังนั้นเนี่ยประกอบเถอะซื้อแยกไปใส่ก็สวยนี่คือเคสนั่นเองแล้วดับต่อไปครับนี่คือชุดน้ำ LIAN LI Galahad ทู Trinity Performance สามหกศูนย์ ไว้ราคา ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ เขาการันตีว่ามันเย็นติด top five ของโลกนะครับ LIAN LI เนี่ยไม่ใช่ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับ LIAN LI นี่ประมาทไม่ได้เลยถ้าใครดูในเว็บไซต์บ่อยๆหรือชื่นชอบบ่อยๆเนี่ย performance ของชุดน้ำตัวนี้นะเขาเรียกว่า GA ทู นะ จี เอ นอกจาก Galahad ทู ตัว Trinity Performance สามหกศูนย์ ไว้นี่ราคา ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาดีด้วย ที่สำคัญที่สุดคืออะไรไม่ได้สวยอย่างเดียวครับแม่งเย็นด้วยรูปลักษณ์ของปั๊มนะครับสามารถเปลี่ยนได้สามแบบแล้วก็ปรับแต่งด้วย L-Connect สาม ครับเห็นไหมมันก็จะมี cover ด้วยกันสามแบบนี่คือแบบแรกตัวนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี มันสามารถหมุนได้แล้วก็ล็อกตัวนี้เป็นแบบพรีเมียมตัวนี้เป็นโลโก้ LIAN LI แล้วก็เป็นริ้วชั้นเข้าไปสายถักทำมาดีแล้วก็ตัวท่อเราสังเกตดูว่าจุดล็อกของเขาเนี่ยมันจะมีความเกยออกไปที่เป็นจุดแข็งนะจะมีสายต่อมาอันนี้คือจุดเด่นที่ทำให้ยังไงยังไงนะสายถักก็ไม่มีวันเข้าไปพันกับพัดลมได้เลยเห็นปะคืองานของ LIAN LI คงไม่ต้องสืบอยู่แล้วแล้วตัวนี้สามารถขยับได้ครับแล้วก็รองรับการ sync ไฟ อาร์ จี บี ด้วยลูกรับของปั๊มเนี่ยที่เปลี่ยนได้สามแบบนั้นนะครับสามารถปรับแต่งได้ด้วย L-Connect สามนะครับพัดลมหม้อน้ำเนี่ยเวลาเราแกะออกมาจากกล่องมันจะติดมาแล้วจากโรงงานคือตัวหม้อน้ำเป็นสีขาวนะครับความเร็วของปั๊มเนี่ยสูงสุดถึง สี่พันสองร้อย รอบต่อนาทีครับรวมถึงการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับเช่น copper ตัวทองแดงที่เป็นฐานเนี่ยออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใบพัดของปั๊มที่มันใหญ่ขึ้นนะครับช่วยให้ทางเดินของน้ำหรือการไหลเวียนของน้ำเนี่ยเป็นได้อย่างราบรื่นข้อต่อท่อ ตรงเนี้ยที่มันหักมุมอย่างที่ผมบอกเนี่ยหักมุมเนี่ยสี่สิบห้าองศาเนี่ยก็คือเพิ่มความแข็งแรงเพื่อไม่ให้สายถักมันไปโดนพัดลมได้ด้วยแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางภายในท่อสังเกตดูนะมันจะมีท่อรีดอย่างเงี้ยท่อรีดเนี่ยจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับจะขยายท่อที่เป็นท่อรีดน้ำเนี่ยเพิ่มเป็นเจ็ดมิลลิเมตรก็คือเกือบหนึ่งเซนละสูงใช้ได้ดังนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องสงสัย performance ของมันครับนี่คือชุดน้ำที่เย็นที่สุดแล้ว Redefine your style บอกสไตล์คุณมาครับ Maximize your performance จะทำให้มันเย็นที่สุดเองครับแล้วก็เป็น closed loop all in one ซี พี ยู cooler เป็นชุดน้ำระบบปิดไม่ต้องกังวลรั่วอยู่แล้วแล้วก็ LIAN LI Connect สาม Support มันจะเปลี่ยนได้สามแบบครับ Dazzle Mode Silk Mode ข้างในจะเป็นหลุมดำอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ Dual Infinity Block ก็จะกลายเป็นแบบนี้ตรงนี้อย่างที่ผมอธิบายไปสี่สิบห้าองศานะครับตัวนี้ก็จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับนี่หมุนได้จริงๆด้วยหมุนได้หมดเลยขึ้นอยู่ว่าคุณจะให้สายนั้นเป็นยังไงแต่ว่าผมติดหม้อน้ำอย่างนี้ผมก็ต้องวางอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะสวยเขาจะบอกว่า New Design Copper Plate ครับคือ Copper Plate ตัวนี้จะเป็นตัวที่สัมผัสกับ ซี พี ยู ใช่ไหมก็คือออกแบบดีไซน์ใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันมีการเพิ่มของฟินนะครับพูดง่ายๆคือเขา redesign ใหม่หมดเลยทำให้การระบายความร้อนนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาจะดีไซน์การเดินทางของน้ำเนี่ยใหม่หมดเลยให้มันชนตรงกับตัว copper โดยตรงเพราะว่าจะไปเพิ่มในส่วนของการระบายความร้อนแล้วก็ลด less resistance คือลดการต้านทานนั่นเองพูดง่ายๆคือน้ำชนบล็อกให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ L Connect สามสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย Single Stack เนี่ยก็คือว่าเขาจะใช้อลูแผ่นเดียวในการที่ทำให้มันโค้ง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 อย่างเงี้ยนี่คือ Single Stack ครับสร้างออกมาด้วยเหล็กชิ้นเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับปั๊ม performance ของเขาเนี่ยจะทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามพันสองร้อย รอบดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปว่านี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดของ LIAN LI ครับคือ LIAN LI Galahad GA II Trinity สามหกศูนย์ อาร์ จี บี White ตัวนี้เป็นตัวที่การันตีโดยเว็บนอกเลยว่าเย็นติด top five ของโลกนั่นเอง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ มีสีดำให้เลือกด้วยแล้วพอเอาชุดน้ำ LIAN LI ตัวใหม่มาใส่กับเคสตัวใหม่แม่มันช่างเข้ารูปเข้ารอยมันช่างเข้ามือจริงๆครับยังไงฝากไว้ด้วยครับราคาชุดน้ำ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทราคาเคสแบบนี้ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเก้าร้อย ก็ว่ากันไปมีให้เลือกสีขาวหรือว่าสีดำรับรองว่าเย็นอยู่แล้วนี่คือหม้อน้ำสามตอนที่เอา ไอ เก้า สี่สี่เก้าร้อย เค ได้อยู่แบบสบายๆดังนั้นถ้าเอา ไอ เก้า อยู่ก็เอา ไอ เจ็ด เอา ไอ ห้า อยู่ได้เลยนะครับมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ